สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องร้อนๆของลิเวอร์พูลจาก Sky Sports มาคุยกันแบบเจาะลึกเลยนะคะ คือข้อมูลแน่นมาก ตั้งแต่เรื่องแชมป์ลีกไปจนถึงตลาดซื้อขายนักเตะที่แบบว่ากำลังคึกคักมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ช่วงนี้ข่าวเยอะจริง ๆ ครับ
ค่ะ เราจะมาสรุปประเด็นสำคัญๆให้เห็นภาพรวมกันนะคะ ว่าสถานการณ์ของทีมตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มีอะไรน่าสนใจบ้าง เอาละค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย เปิดเรื่องด้วยข่าวใหญ่สุดก่อนเลยนะคะลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก โอ้โห
ครับผมสุดยอดจริง
จบฤดูกาลด้วย 84 แต้ม ชนะ 25 เสมอ 9 แพ้ 4 ยิงไป 86 เสีย 41 ผลงานนี่คือสุดยอดจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ แล้วไม่ใช่แค่ในลีกอย่างเดียวนะครับ ในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยรอบแบ่งกลุ่มก็โชว์ฟอร์มได้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลย จบอันดับ 1 เก็บไป 21 แต้ม ชนะ 7 แพ้แค่เกมเดียวเองครับ
โห
ก็แสดงให้เห็นว่าเครื่องแรงทั้งในและนอกประเทศเลยครับ
แน่นอนค่ะ แล้วก็ยังมีสถิติของซาร่าด้วยใช่ไหมคะ ที่ทำสถิติมีส่วนร่วมกับประตูได้เทียบเท่าสถิติเดิมในลีกอีกครั้ง
ใช่ครับ ฟอร์มส่วนตัวก็ยังดีเยี่ยม
ต้องรักษามาตรฐานเอาไว้
อืม นั่นก็เลยนำมาสู่เรื่องที่แบบว่าเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากตอนนี้ ก็คือตลาดซื้อขายนักเตะครับ
ใช่เลยค่ะ ข่าวใหญ่มากๆ ตอนนี้ก็คงเป็น Florian Wirtz
ครับผม Wirtz นี่มาแรงจริง
มีรายงานว่าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอใหม่ไปแล้ว113 ล้านปอนด์
ๆ อือหือ
แล้วก็มีข่าวด้วยนะคะว่าตัวนักเตะเองก็อยากจะมาทีมนี้เท่านั้นด้วย การเจรจาน่าจะกำลังเข้มข้นเลยค่ะ
ประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Wirtz ไม่ใช่แค่ค่าตัวที่แบบมหาศาลนะครับ แต่คือเขาถูกยกให้เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์บุนเดสลีกาเลยนะ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ นักวิเคราะห์เขามองว่าทักษะเฉพาะตัวของเขา การเล่นในพื้นที่แคบๆเนี่ย มันจะเข้ามาตอบโจทย์ คือตอบโจทย์การเจาะแนวรับคู่แข่งที่มักจะมาตั้งรับลึกเวลาเจอกับลิเวอร์พูลได้แบบตรงจุดเลยครับ
เบชแบ็กไซด์ที่มีข่าวว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างมั่นใจว่าจะได้ตัวมา
ครับผม คนนี้ก็มีข่าวมาเรื่อย
แล้วก็มีการเปรียบเทียบกันด้วยนะ ว่าอาจจะเป็น New Andrew Robertson คนต่อไป
ใช่ครับ ที่เปรียบเทียบแบบนั้นก็เพราะสไตล์การเล่นที่คล้ายกัน คือมีพลังงานสูง วิ่งเยอะ วิ่งไม่มีหมด แล้วก็การเปิดบอลจากริมเส้นที่อันตราย ซึ่งมันก็ชี้ให้เห็นว่าลิเวอร์พูลก็ยังอยากจะรักษาเกมรุกริมเส้นฝั่งซ้ายที่มันอันตรายแบบเดิมเอาไว้
ค่ะค่ะ เข้าใจเลย แล้วก็มีคนที่ยืนยันแล้วด้วยใช่ไหมคะ เจเรมี่ ฟริมพง
อ่าใช่ครับ ฟริมพองแบ็คขวาจากเลเวอร์คูเซน อันนี้เซ็นเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เซ็นเรียบร้อย
ซึ่งการมาของฟริมปองก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าถึงสไตล์อาจจะไม่ได้เหมือนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่แบบเน้นวางบอลยาวๆ แม่นๆ
อืมอืม
แต่ฟริมพองเนี่ยเขามีความเร็วสูงมาก
ใช่ค่ะ เห็นว่าเร็วมาก
ๆ ครับ น่าจะเข้ามาเพิ่มมิติเกมบุกทางขวาในแบบที่ต่างออกไป อาจจะเน้นการแบบกระชากลากเลื้อยทะลุทะลวงมากขึ้น
แต่พอพูดถึงเทรนด์แล้วก็มีข่าวที่อาจจะช็อกแฟนๆ นิดหน่อยเหมือนกัน
ครับผม ข่าวนี้ก็น่าตกใจอยู่
มีรายงานพิเศษออกมาว่าเรอัลมาดริดตกลงคว้าตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปแล้ว
ใช่ครับ ตามข่าวคือตกลงกันแล้วด้วยค่าตัวเหมือนจะราวๆ10 ล้านปอนด์
โห น้อยกว่าที่คิดนะคะ
ครับ ส่วนควีวินเคเลอร์เฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองก็เตรียมจะย้ายไปเบรนท์ฟอร์ด เห็นว่ารอตรวจร่างกายแล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ
การเสียเทรนต์ไปเนี่ย ถ้าข่าวยืนยันจริง ๆ นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่มากค่ะ
ครับ แม้จะได้ฟริมปองมาแทนแต่การสร้างเกมจากแนวหลัง หรือมิติการเล่นบางอย่างมันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปพอสมควรเลย
อืม
ส่วนเคเลอร์เฮอร์ก็เป็นการย้ายเพื่อโอกาสลงเล่นที่มากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็เข้าใจได้ครับผม
ส่วนหลุยส์ดิอาซล่ะคะ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ลุยส์ดิอาซก็มีข่าวออกมาว่า เขาก็ยอมรับว่ามีการพูดคุยกับสโมสรอื่นอยู่จริง
เอ้าเหรอคะ
ครับ แต่ลิเวอร์พูลก็ปฏิเสธข้อเสนอจากบาร์เซโลนาไปแล้ว ส่วนอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งเนี่ย อันนี้น่าจะอยู่กับทีมยาวๆครับ สัญญาถึงปี 2027 เลย
โอเคค่ะ อย่างน้อยก็อุ่นใจเรื่องผู้รักษาประตูมือหนึ่งไปได้ นอกจากเรื่องในสนามแล้วยังมีเรื่องนอกสนามด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีกิจกรรมเพื่อสังคม ไรอันกราเฟนแบกเขาไปร่วมเปิดสนามครอยฟ์คอร์ตแห่งใหม่ในเมืองลิเวอร์พูล
อ๋อค่ะ
ครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการมูลนิธิโยฮันครัส ที่เขาสร้างพื้นที่เล่นกีฬาที่ปลอดภัยให้เยาวชนทั่วโลกครับผม
เป็นเรื่องดีๆนะคะ แล้วก็มีอัปเดตสั้นๆ อีกเรื่อง เรื่องคดีความ
อ๋อครับ คดีที่มีคนขับรถเข้าไปในฝูงชนตอนขบวนพาเหรดฉลองแชมป์ ตอนนี้ศาลกำหนดวันพิจารณาคดีออกมาแล้วครับ
โอเคค่ะ รับทราบค่ะ งั้นสรุปภาพรวมตอนนี้เลยนะคะลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์ลีกเนี่ยกำลังมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามากๆเลย ทั้งการเสริมทัพครั้งใหญ่ที่อาจจะได้เวิร์ธกับเคเซชมาร่วมทีม บวกกับฟริมปองที่เซ็นมาแล้ว
ครับผม
ของดีอาร์สที่ก็ยังดูไม่แน่นอนเท่าไหร่
ใช่ครับ ซึ่งถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึง การปรับเปลี่ยนทั้งเกมรุกที่อาจจะได้เวิร์สเข้ามา แล้วก็เกมรับที่มีฟริมปงเข้ามาแทน หรือเคอร์คาเซนที่อาจจะมาแทนโรเบิร์ตสันในอนาคต หรือการเสียเทรนต์ไปเนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดตามมาเหมือนกันนะครับว่า แล้วแนวทางการเล่นของลิเวอร์พูลเพื่อป้องกันแชมป์ในฤดูกาลหน้าเนี่ย มันจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหน
อืม นั่นสินะคะ การเสียมิติการสร้างเกมจากแดนหลังของเทรนต์ไปเนี่ย จะถูกทดแทนด้วยรูปแบบไหน หรือจะปรับสไตล์ไปเลย อันเนี้ยคือสิ่งที่แฟนบอลต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยครับผมว่าโฉมหน้าใหม่ของลิเวอร์พูลจะเป็นยังไง